สวัสดีครับผมสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้ขีมาสรุปแนวทางลาวพัฒนา โค้งสุดท้าย วันพุธที่เก้าสิงหาสองห้าหกหกก็คือเมื่อแรงสองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนารูปผลเนาะพี่น้อง กระทั่งเมื่อก็มีอยู่ แปดสำนักดัง พี่น้องเตรียมสมุดดินสอมาไว้ถ้าจดว่าเลขตัวใดมันตรงกัน แล้วก็ แคปหน้าจอไว้ ทั้งหมดก็มีอยู่แปดสำนัก ก็มาเริ่มกันเลยบ่การเสียเวลา มาเริ่มจากเซียนหนองคาย เซียนหนองคายเลขติดเลขวิน หกเจ็ดแปด เลขประกบก็เป็นสามสี่ห้า บนล่างวิ่งลูดสามกับสี่ สามกับสี่เน้นที่สาม จับคู่บนล่าง แปดสามแปดสี่แปดห้า เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า หกสามหกสี่หกห้า วิ่งลูดบนล่างเน้นที่สามจับคู่ตัวเน้นก็คือแปดสามเจ็ดสามหกสาม ตัวเน้นตัวเด่นได้พี่น้องได้อ ของเซียนหนองคาย แคปหน้าจอไว้ ต่อมาสำนักที่สอง เซียนปาตันงวดที่แล้วเซียนปาตัน เข้าตัวกลับ เลขต่างออกเจ็ดหนึ่งของเซียนปาตันเป็นหนึ่งเจ็ดเข้าตัวกลับพี่น้องเฮาก็จะลืมกลับตัวนํ ของเซียนปาตัน บนล่างวิ่งลูดแปดกับหกเน้นที่หก จับคู่ก็มีหกสามหกสี่หก หก หกสามหกสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ เน้น เม็ดเดียวแขนแขนหกสามพี่น้อง แขนโจโก้ เน้นคักตัวกันตัวร่องกะ จัดได้ได้พี่น้อง บ่มันสิจัดต้านตัวเพิ่นเน้นตัวกันตัวร่องกะ พิจารณาเบิ่ง งวดที่แล้วก็บ่ได้เข้าตัวเน้นเจ็ดหนึ่ง ต่อมาสำนักที่สามของแอดพี่น้อง เลขติดเลขวิน สามห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามมามักแอดจับให้ก็จับเอาวินเอาอยู่ในตารางสี่คู่นั่น ส่วนจับคู่ก็ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าห้า สองเจ็ดสองแปดสามแปด บนล่างวิ่งศูนย์กับเจ็ดเน้นที่ศูนย์ เน้นที่ศูนย์ ส่วนตัวเน้นกับศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าตัวกันตัวร่องกะ ติดเจ็ด เก้าเจ็ด สองเจ็ด ก็จะปลาจะทิม แปดสามสามแปดได้พี่น้องเด้อเพราะว่ามันตรงหลายสำนักแปดสาม แปดสามนี่มันตรงหลายสำนัก เส้น เส้นอันนี้ สามแปด เส้นปลาตานกะ แปดสาม ก็ไปกลับคือเก่า เส้นหนองคายกับแปดสาม อย่าป่าอย่าถิ่มแปดสามสามแปดเนาะพี่น้อง มันตรงกันหลายสำนัก กต่อมาเซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพ ล่นจอ เซียนกรุงเทพเลขติดเลขวิ่นบนราง เอ้ยบ่มีบ่มีพี่น้อง บ่มีเลขติดเลขวิ่นขอโทษขออภัย บนวิ่งเจ็ดกับแปดบนวิ่งเจ็ดกับแปดจับคู่ก็มี เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวกันคือเจ็ดสองแปดสอง ส่วนตัวเน้นกับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ล่างวิ่ง สามกับห้า จับคู่ก็มี สามเจ็ดสามแปดสามเก้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ตัวกันสี่เจ็ดสี่แปด ส่วนตัวเน้นล่าง สามเจ็ดห้าเจ็ดสามแปดห้าแปดนั่นเห็นบ่พี่น้อง เลขสามแปดเส้นกรุงเทพก็ตรงอีก ตรงกันแล้วสี่สำนักแล้วสามแปด ต่อมาสำนักที่ห้า สำนักที่หาปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดก็เข้ามาต่อเนื่องได้พี่น้องเข้ามาต่อเนื่องสี่งวดหางวดแล้ว งวดที่แล้วเขาตกกลับ บนวิ่งลูดสองบนวิ่งลูดสอง จับคู่ก็มี สามหนึ่งสามสอง เก้าสองสี่หนึ่งสี่สองศูนย์สอง เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่วนตัวเน้นติดสอง สองสามสองเอ้ยสามสองสี่สองเก้าสองศูนย์สอง ล่างวิ่งลูดหก จับคู่ก็มีสามห้า สี่ห้า ห้าเจ็ดสามหกสี่หกห้าแปด หกเจ็ดหกแปด ส่วนตัวเน้นก็ สามหก หกเจ็ด สี่หก หกแปด กันเบิ้ลเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสองสองอันนี้ปูศูนย์เจ็ดได้พี่น้อง ต่อมาปูโคราช ปูโคราชบนวิ่งศูนย์ จับคู่ก็มีหกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดเก้าแปดเก้าแปดแปด เน้นติดศูนย์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
บนล่าง
ล่างวิ่งรูดสาม จับคู่ก็มีสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งเน้นสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง นี่ของปูโคราชพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้
เก้าศูนย์ วิ่งรูดบนล่างนะคะ
ต่อมาของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มเลขติดเลขวิ่นบนล่าง หกเจ็ดแปดเลขประกบสองสามสี่
มาจากที่
บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับหกเน้นที่หก จับคู่ก็มี แปดสามแปดสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่หกสามหกสี่ ตัวเด่น หกสามหกสี่ อ่ะแคปหน้าจอไว้ครับผม ส่วนเลขแปดสามตรงกันแล้วสำนักที่หา หาสำนักแล้ว ต่อมาของสุดใจ เลขติดเลขวิ่นสองสามสี่เลขกบแปด เก้าศูนย์ บนล่างวิ่งรูดเก้ากับสามเน้นที่สาม จับคู่ก็มีสองแปดสองเก้าสองศูนย์ สามแปด สามเก้าสามศูนย์สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์ ส่วนตัวเน้นก็ติดสามสามแปดสามเก้าสามศูนย์ ตัวกันหกสามเจ็ดสาม
เก้าคู่เก้า
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดละพี่น้อง ก็มาเบิ่งเลขที่มันตรงกัน ของสุดใจก็ แปดสามเก้าสาม ของพ่อแต้มก็ แปดสาม แปดสามเจ็ดสามหกสามที่เลขมันตรงกัน ของเซียนกรุงเทพก็มี สามแปด เลขตรงกัน หกสำนักที่แปดสามมันตรงกันอันนี้ของแอดก็เป็นสามแปด เลขที่มันตรงกันหกสำนัก แปดสามตรงกันหกสำนัก ของเซียนปาตัน กับแปดสาม แปดสามหกสามเจ็ดสาม ของเซียนหนองคาย กับแปดสามเจ็ดสามหกสาม อืมพี่น้อง จดไว้จำไว้พี่น้องเลขที่มันตรงกัน คือแปดสามเจ็ดสามหกสามที่มันตรงกันหกสำนัก เอามาแรงสองทุ่มครึ่งขอให้สุขๆกันหมานเรื่อยๆแห่งสุขสุขคน เอา ขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เมื่อแรกสองทุ่มครึ่งพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม